พี่โบเรื่องที่ดินอะ หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ 2-3 วัน
เขาสั่งกันมาหมดแล้วอ่ะ
3 วันที่แล้วหมายถึงว่า3 อาทิตย์ที่แล้ว ไม่ใช่แบบหรอ รวมๆนี่นะ
ยัง
อัปเดตได้ไหมอัปเดตได้ไหมอัปเดตได้ไหม
ได้ พูดได้หมดโบพร้อมตอบหมดเลยไม่มีความลับ
เธอออกงานบ่อยอะเธอออกงานทุกวันน่ะ
โอเคพร้อมนะคะ
มันก็มีเรื่องใหม่ๆอยู
เออเอ่อเปิดเองเลยได้ไหม
อ่ะพี่โบค่ะบิ๊ก
วันนี้มาร่วมงาน
โบเดย์วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็งานอบอุ่นดีค่ะคนเยอะมากแล้วก็ทำให้รู้ว่าคนมีกล้องกับตัวเยอะมาก
อ่า
ไม่ใช่กล้องแบบมือถือเป็นแบบกล้องใหญ่ๆ
วงใหญ่
พกกันมาเต็มเลยทุกคนเลย
ส่วนตัวเองชอบไหมคะถ่ายรูปใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นกล้องแบบป๊อกแป๊กปุ๊กปิ๊กไออันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
ๆอ่าที่พกพาง่าย
วินเทจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบถูกถ่ายหรือว่าชอบถ่ายคะ
ชอบหมดเลยค่ะถ้าถ่ายออกมาสวยก็ยิ่งชอบ
เออแล้วเราชอบ
แต่ถ้าถ่ายไม่สวยก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
คนถ่ายด้วย
ชอบคนถ่าย
<laughs> ปกติใครถ่ายสวยกว่ากันเรามีสลับกันไหม
ปกติถ่ายสวยสุดคือทีน่าค่ะผู้ช่วย
อ๋อ ผู้ช่วยถ่าย
เราจะรู้มุมกันเนาะพี่เล็กก็จะมีแบบว่า
อืม เออ
เขาก็จะมีมุมผู้ชายอ่ะที่ว่าพี่ว่าอย่างนี้สวยแต่หลังๆอะเราเริ่มเข้าใจกันแล้วว่าโอเคประมาณนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ปกติเราชอบกล้องแนวไหนมากมากที่สุดครับเวลาเราถ่ายรูป
จริงๆชอบกล้องจากโทรศัพท์ ก็ชอบ
เออ
มันก็จะได้อีก feel หนึ่งจะดูสบายตาขึ้นแต่ว่าถ้าภาพที่แบบสวยจริงๆก็คือส่วนใหญ่จะเน้นที่เลนส์นะคะ
อ่า
เลนส์ต้องแบบ depth เท่านี้ระยะเท่านี้เขาเรียกว่าอะไร1.4อะไรแบบอะไรไปเลยเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เออ เออ อืมแต่ Big Camera ตอบโจทย์บิ๊ก
ตอบโจทย์ค่ะแล้วก็เขาก็ลดราคาอะไรด้วยมีโปรด้วยเยอะมากวันนี้
เออ ไอ้งั้นให้ฝากเลยดีกว่าฝาก
ได้ค่ะสำหรับใครที่ว่างนะคะหรือว่าต้องการหากล้องหรือหาเลนส์ดีๆเนี่ยมาที่งานนี้ได้เลยค่ะตอนนี้ก็จัดอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อืม
พี่คาเมล่าโปรเดย์ค่ะ
อืมทุกวันนี้ออกงานบ่อยมากทุกวันเลยไหม
ใช่
ทุกวันเว้นวันเลย
ประมาณก็ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าถ้าแบบทำงานอย่างอื่นก็คือทำทุกวัน
เออมันยังไงมันร้อนเงินหรือเกิดอะไรขึ้น
มันก็ชอบทำงานด้วยแล้วก็เราก็เป็นลูกคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยอยู่บ้านมันก็เหงาก็เลยออกมาทำงานเจอพี่ๆดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ๆก็อยากจะคุยกับเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็ดีใจ
เออ เออ อืม เออเออเป็นเพราะว่าเราอยู่นิ่งไม่ได้ด้วยไหม
น่าจะด้วยมั้งคะชอบทำงานด้วย I love my job เอางานมาอีก
อืม เออ
นี่คือ keyword
เออหลายคนบอกว่าทำงานเยอะหาเงินซื้อที่ดินเพิ่มหรือเปล่า
ก็ โบอ่ะไม่ได้หา <laughs> เงินเพื่อซื้อที่ดินนะ คนซื้อก็เป็นแม่อะค่ะคุณแม่จะซื้อแม่ก็ซื้อเก็บไว้แหละเผื่ออนาคตอะไรเงี้ย
เออ เออ ซื้อเยอะไหมตอนนี้ที่ดินของเรา
โบไม่รู้ว่าเยอะไหมแต่ว่า
แต่ว่าทุกจังหวัดในประเทศไทย
ไม่ยังไม่ถึงบางพื้นที่มันแพงมาก
เออ
แพงมากจนเราก็โอ้โหอันนี้คือ ถมที่ด้วยทองปะ
เออก็แสดงว่าเราไปตามดูทุกพื้นที่ที่แบบขายเลยอย่างนี้เหรอ
ก็เวลาไปทำงานก็จะเจอแบบว่าเขาติดป้ายขายอย่างเงี้ยค่ะ
แวะดูแวะโทรหา
ก็โทรบ้าง
อ๋อ
ก็โทรให้รู้ว่าโอเคพื้นที่นี้ราคาประมาณนี้เราก็อยากรู้เฉยๆอาจจะยังไม่ได้แบบว่าครอบครอง
เออเออ เออคนอื่นสะสมทองเราสะสมที่
เราก็ทำหมดอะค่ะใครว่าดีก็สะสมไม่หมด
เออ
มันไม่ถึงสะสมหรอกมันแค่ที่ปกติเพราะว่าจริงๆแล้วที่ดินเราอาจจะมีแค่ตรงนี้แต่ว่าจังหวะแม่แพนกล้องมันอาจจะรอบ
เออมันดูใหญ่เนอะเออ
มันจะดูกว้าง อืม
อย่าง
หลักๆก็จะเป็นที่นู่นใช่ไหมคะกาญจนบุร
ที่การ
กาญจนบุรี
ี
ใช่ค่ะที่การ
มีที่เดียวไหมคะที่แบบเยอะสุดน่าจะเยอะสุด
ใช่ตอนนี้เป็นที่เดียวเป็นที่เดียวซื้ออยู่ที่เดียว
อืมเป็นที่เดียวที่เราแบบ
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่เดียวที่แบบว่าสร้างแบบบ้านสวนที่นั่นด้วย
จริงๆบ้านตรงนั้นสร้างไว้ให้ป้าๆแม่ๆเขามีที่หลบแดดค่ะเพราะว่าที่กาญตอนกลางวันแดดจะแรงมาก
แรงมาก
เออ
แต่ว่าพอแบบบ่ายสามเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะเย็นแล้ว
อืม
อากาศจะมีลมและลมแรงคือปกติกาญอะลมแรงมากๆอยู่แล้ว
เออ
แต่แค่แบบเขาเป็นช่วงจังหวะแดดแรง เขาจะแรงตั้งแต่แบบ10 โมงจนถึงแบบบ่ายสองแล้วหลังจากบ่ายสามก็คือร่มแล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็น
อืม
location ที่แบบ น่าจะทำนู่นทำนี่ได้ดีอะไรเงี้ย
เออ เห็นแม่แบบทำสวนด้วย
แม่แบบผิวเปลี่ยนสีไปเลยอะเพราะแม่ลุย
<laughs> เออ
ทำสวนข้าวโพดเหรอไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพดเออ
ไร่ข้าวโพดสวนชมพู่อะไรเงี้ยเขาก็ happy เขา
เขาจริงจังขนาดไหน
ประมาณหนึ่งเลยค่ะก็เรียกว่าเป็นคนสวนคนหนึ่งเลย
เออ คือผลผลิตออกมานี่พร้อมเป็นแม่เป็นแบบ
พร้อมแจก
พร้อมแจกเอา
คือตอนนี้ยังไม่มีอ๋อแต่แม่มีปลูกข้าวด้วยเป็นข้าวแบบปลอดสารเคมี
เออเออโอ้ อืม
เขาก็ทำเองทำอะไรเองเขาก็เต็มที่
เราเราได้ไปร่วมช่วยแม่เก็บ
หนูไม่ว่างเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบหน้าที่คอยโอนเงินให้ค่าปุ๋ย
เออ
ค่าดินค่าอะไรเงี้ยค่าคนงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ
เออ
ครับในวันที่เราแย่มีแม่ให้โอนตังค์
เออ
อย่างที่ดินที่ซื้อไปนี่คือเอาจุดประสงค์คือเอามาทำการเกษตร
การเกษตรเลยค่ะแต่จริงๆก็มีที่ที่อยากจะทำแบบ เขาเรียกว่ารีสอร์ทบ้างทำร้านกาแฟบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็อันนั้นก็เป็นเป้าหมายในอนาคตแต่ก็ต้องดูที่ดินที่ถูกต้องด้วยเพราะว่าเราซื้อที่ดินเอาไว้เพื่อทำการเกษตรก็คือตรงนั้นเขาเพื่อทำการเกษตรจริงๆไม่สามารถทำอย่างอื่นได้อะไรเงี้ย
ซึ่งที่ดินตรงนั้นมันค่อนข้างจะสูงด้วยหมายถึงราคามันค่อนข้างจะแพง กับทางแบบติดเขาด้วยอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่เท่าไหร่อะค่ะ ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นที่การเกษตร
อ่า
ใช่เราซื้อเพื่อมาทำไร่ทำนา
อืมณตอนนี้ที่เสียไปกับที่ดินราคาประมาณกี่ ร้อยล้าน10 ล้าน
โอ้โฮสาธุอย่าเสียประมาณนั้นเลย
เออ
เอ
<laughs>
โอ้โฮเยอะมากถ้าเสียไป100
อ
ล้านไม่ถึงค่ะ
อืม
ไม่ได้เยอะขนาดนั้นประมาณหนึ่งดีกว่าก็คือเท่ากับคนทำการเกษตรปกติ
อืม
ไม่เยอะทุกคนดูแบบเหมือนเราไปกว้านเป็น
เป็นเศรษฐีนี
เมลดาเมลดา
เออหลายคนพูดว่าอย่าง
ไงเป็นเศรษฐีนี
บุรี
นี้มาอย่างเงี้ย
หลายคนก็บอกว่าเออนี่แหละเมลดาเศรษฐีนีคนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอให้ได้เป็นค่ะ
<laughs>
ถ้าได้เป็นก็ดีค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะกำลังเก็บสอย เขาใช้คำว่าอะไรนะเก็บสอยห้อยตาม
เก็บสอยให้ตัง
เก็บหอมรอมริบ
เก็บหอมรอมริบ
เออ
อะไรอะ
หลังจากนี้ก็จะเล็งซื้อต่ออีกไหมคะหรือว่าแบบมันพอแล้วหรือว่าแบบไปเรื่อย
หนูว่านะตอนนี้พอแล้วนะตอนนี้น่าจะรอผลผลิตดีกว่าใช่
ๆอืม
โห พอแล้วแหละแม่
สั่งห้ามแม่ไหมแบบว่าแม่หยุดพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามห้าม ห้ามค่ะเพราะว่าบางทีแดดแรงไปกลัวแม่แบบเป็นลมแดดอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เพราะผู้ใหญ่เขาก็มีความดันสูงด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบเป็นห่วงแกตอนนี้ก็คือนั่นแหละค่ะแกก็สร้างที่พักเอาไว้กันแดดมีห้องน้ำอาบน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยก็สบาย
ฮิสโตกด้วยเนาะแบบมันแรง อืม พี่โบลงไปดูที่บ่อยไหมคะ
ก่อนหน้านั้นไปบ่อยค่ะช่วงก่อนหน้านั้นแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าแม่เขาก็บอกว่าก็เป็นไร่เป็นนาอะไรไปแล้วก็เธอก็อยู่ตรงนั้นแหละเตรียมโอนตัง
รวมทั้งหมดกี่ไร่แล้วคะพี่
ร้อย
เลยเหรอแม่สาธุ
ไม่รู้ว่าเออ
ไม่น่าจะ10มั้งคะ
แค่ที่การใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
โอ้10 ไร่
ไม่ 10ไร่มั้ง10ไร่ปะ น่าจะประมาณ10ไม่เกิน10ค่ะไม่เกิน10
ยังไม่รวมที่แม่ไม่ได้บอกเราด้วย
เพราะว่าไว้ทำนา อืมน่าจะ
<laughs>
น่าจะมั้งแต่ถ้าที่แบบประมาณก็เคยได้ยินว่าแม่ซื้อ5ไร่2ไร่เก็บไปเรื่อยๆใช่ส่วนใหญ่เป็นที่ของแบบญาติๆด้วย
อ๋อกระจายกระจายไปเรื่อยๆมันอยู่ละแวกเดียวกันใช่ไหมพี่โบหรือว่า
ไม่ค่อยอะฮะไกลๆมีละแวกเดียวกันบ้างกระจายกระจายบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นแบบกระปุกกระปุกกระปุกอะไรเงี้ย
อย่างที่ดินอันนี้พี่เล็กได้ช่วยตัดสินใจอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ ให้ถือว่ารับรู้
ที่ดินตรงภูเขาพี่เล็กช่วยตัดสินใจ
อ๋อ
ตอนแรกจริงๆก็มองไว้ว่าอยากจะทำอะไรที่แบบให้คนได้มาชมวิวชมอะไรกันแต่ว่า
อืม
มันทำไม่ได้มันเป็นที่การเกษตร
เออ มีผืนไหนที่จะเป็นเรือนหอในอนาคต
โห โคตรจะไกลเลย
เออไม่แบบว่าแบบ
แบบ ไม่ใช่ location ไกลนะดูเป็นอนาคตที่ไกล
เออ
มากๆโอ้ยัง ไม่คิดยังไม่คิด
เผื่อบ้านปลายอยากจะพากันแบบไปทำสวน
ตายายทำสวน
ทำตายายทำสวนอะไรอย่างเงี้ย
โห มันก็จะรีบเป็นตายายเกิน เดี๋ยวค่อยละกันอันนั้น
เออ
น่าจะ อีกนานเลยค่ะอีกนานอีกนานให้เป็นเรื่องของอนาคต
อย่าง
เพราะเราก็ไม่รู้เนาะ
อืม
อาจจะแบบหกล้ม
เอ
เออ
จากลากันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ อย่างชีวิตคู่อย่างเงี้ยพี่โบมองกับพี่อเล็กไปถึงแบบขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบวางรากฐานหรืออะไรเงี้ย
เรามองไปไกลอยู่แล้วคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละค่ะ
อืม
คุยไว้ก่อน
เออ
สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ใช้ร่วมกันก็ได้
เออเพราะแม่เราชอบใส่แคปชั่นแบบว่า
เออ
อยากจะ
แม่กับโบไม่ต่างกันค่ะคนไทยแปลว่าพูดไปเรื่อย
เออ อืมอืมอย่างในละครแบบมันมีแบบบางช็อตแบบไม่อยากแต่งงานแล้วในชีวิตจริงของเราล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
และเมื่อก่อนคิดว่าอยากแต่งงานมากๆเลยค่ะสมัยนี้ปัจจุบันนี้โบรู้สึกว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังไม่แน่นอนเนาะ
เออ
มันเป็นเรื่องที่ต้อง มั่นใจจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วแต่งงานกันบางคนอาจจะพอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันน่ะอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เออ
โบเลยรู้สึกว่าแต่ก็นั่นแหละค่ะสังคมไทยเขาก็ค่อนข้างจะโฟกัสว่าแต่งงานไปแล้วถ้าหย่าไปแล้วคุณถือเป็นแม่ม่าย
เออ
แต่จริงๆแล้วมันคือ คุณต้องมองด้วยว่าพอแต่งงานกันไปใช้ชีวิตกันไปอะถ้ามันไม่มีความสุขอะโบรู้สึกแค่ว่ามันไม่ต้องทน อย่าทนอยู่กับอะไรที่มันทำให้แบบตัวเราเองเราควรจะรักตัวเราเองมากที่สุด
อืมอย่างใน part ของการเป็นแฟนมีเราต้องปรับเพิ่มไหมคะ
ตลอดเวลาค่ะหลายๆเรื่องเนาะเพราะว่ามันคือคนละพ่อคนละแม่กันอะไรเงี้ยใช่ก็เลยต้องแบบ
อืม
นั่นแหละ ปรับมันไปเรื่อยๆทุกวันพ่อแม่ทุกวันนี้ยังปรับมันเลย
เออ อย่างกำลังใจก็ยังแบบมี moment หวานให้กันตลอดดอกไม้ช่อโตแต่คำว่า23จากงานที่แล้วมันคืออะไรยังไงคะพี่โบคะ
ที่เราอุบบอกไม่ได้บอก ถ้ายังไม่อยากบอก
ไม่รู้ไปคิดเอง
เออ
เออ
ไม่บอกหรอกอยากแบบเป็นดารามีเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย
เออ
แต่ก่อนสัมเมื่อกี้บอกว่าหอมตอบเออ
บอกหมดพร้อมตอบหมดก็ตอบเหมือนกันแต่ว่าไม่บอกหมด
เออ อืมแฟนๆก็ลุ้นว่าแบบ
มันจะเป็นเลขอะไรนะ
เป็นเลขมงคลหรือเปล่า
มันก็เป็นวันดีๆวันหนึ่งค่ะ ที่อยากจะให้ดอกไม้ซึ่งกันและกัน
แค่นี้เลยเหรอ
23เดือนหน้าอาจจะมีอีกไหมคะ
ก็รอดู ถ้าไปถึง
ไปถึง
ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังอะว่าความสัมพันธ์มันจะอะไรยังไงอะว่าจะต้องยึดติดกับคู่คู่นี้หรือว่าคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมทุกคนยังเลิกกับแฟนเลยฉันจะแบบไม่มีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไม่ได้หรอ
เออแล้วหลังจากนี้มีทริปคู่ทริปอะไรอย่างนี้ด้วยกันไหมคะ
มีค่ะมีอยู่แล้วมันก็คือทริปสานสัมพันธ์
หืม
สานสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆใช่
ทริปกระชับมิตรกระชับรัก
เออ
กระชับสัมพันธ์
เออ ก็ยัง happy เนาะ
ค่ะ เธอก็จะถามคำถามบีบคอสุด
เออ ค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ
พี่บอกกล้องหนูนะหนึ่ง